เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ พอดีตอนนี้ตอนมาอยู่ที่เพนซิลเวเนียนั่นเองก็จะเป็นการ ขับรถนะคะช้อปปิ้งไปเรื่อยๆ ว่าเราจะไปตกที่สาขาไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเราจะได้ไปสาขาไหนแล้วเราจะเจออะไรบ้างนะคะ แต่ว่ามาร้านแรกก็เป็นร้าน TJ'maxx นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ
มาในร้านดิ่งมาเลยค่ะ ดิ่งมาที่โซนที่เป็นลดราคา ตอนนี้เขาลดราคาป้ายแดงยังไม่ถูกมาก แต่ว่าบางรุ่นบางตัวเราสามารถซื้อเอามาทำกำไรได้ แล้วเข้าไปช่วงนี้เราจะเจอเสื้อผ้าลายดอกเยอะมากๆ เจอแล้วแบบแม่ค้าใจละลาย เพราะว่าแม่ค้าชอบเสื้อผ้าลายดอกมากเลย แล้วโทนสีเนี่ยสวยมาก ถ้าใครไปช้อปปิ้งนะแล้วเจอราคาดีไซส์ใหญ่แนะนำให้ลองเลือกซื้อเอามา อันนี้ลดราคาเหลือ 8 เหรียญ ใครจะคิดว่าได้ซาร่าราคา 8 เหรียญเทียบเท่ากับประมาณ 260 บาทนะคะ ราคาดีมากๆเลย อันนี้ก็น่ารักอีกแล้วนะ แบรนด์นี้ก็ขายได้เหมือนกันนะ แต่เน้นว่าให้ขายเสื้อผ้าไซส์ใหญ่เข้าไว้นะ รุ่นนี้คล้ายทรงเดอะมารีนเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ซาร่านะ ซาร่าคือรุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้นั่นเอง จอยเจอโทนสีดำ
อันนี้คือช้อปปิ้งแค่ร้านแรกเท่านั้นนะ จอยจ่ายเงินไป 350 เหรียญ ได้เยอะมากๆ แล้วสาขาเนี้ยเขาแบบ ลดราคาถูกแล้วนะ เออ ดูสิ ป้ายดงป้ายแดง อุ๊ย หลุดเลย 8 เหรียญ โอเค
อันนี้เป็น stop ที่สอง
อันนี้คือประวัติศาสตร์ของสะพานอันนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าเป็น canal เนาะ อันนี้คือเรือ เขาบอก canal boat อันนี้เป็นเรือนะคะ แล้วก็ นี่คือตัวสะพาน อันนี้คือน่าสนใจมากเลยนะ เนี่ยคือสะพานที่ให้ดูใช่ไหมคะ แล้วจริงๆข้างในเนี่ยมันเป็นน้ำ ก็คือสมัยก่อนอ่ะ เขาต้องใช้เรือเนาะ สมัยยังไม่มีรถอ่ะ เขาใช้เรืออันนี้ตั้งแต่ปีเนี่ย 1800 นะคะ ทุกอย่างเนี่ยเป็น canal ใช่ไหมคะ เส้นทาง แล้วก็คือเรือเนี่ย ข้าม แล้วข้างๆเนี่ยก็คือจะเป็นรถม้า นี่ อันนี้คือรูปนะคะ คือ แปลกแปลกมาก อันนี้ค่ะ คือสะพานที่ถ่าย ให้ดู ตรงนี้คือที่เป็นรถม้าเห็นไหม ตรงนี้ค่ะเป็นรถม้า แล้วก็ ตรงนี้ก็คือเป็นสะพาน canal นั่นเองที่แบบ จะเป็นน้ำหมดเลยนะ เพื่อแบบให้เรือผ่านไปได้ มาถึงช่วงรีวิวเสื้อผ้านะคะ อันนี้คือ 2 ถุงนะ จอยแวะช้อปปิ้งที่เพนซิลเวเนียนะคะ เริ่มตั้งแต่ Middletown นะคะ แล้วก็ล่องไปเรื่อยๆ เจอที่ไหนก็แวะนะ แค่ร้าน แรกร้านเดียวนะคะ จอยช้อปปิ้งหมดไปประมาณ 300 กว่าเหรียญ แต่อันเนี้ยคือมาหลายร้านมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าได้อะไรบ้างนะคะ จากการที่ไปช้อปปิ้งร้าน TJ'maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ ต่างรัฐต่างเมืองจากบ้านจอย จอยอยู่ ที่บอสตันนะคะ อยู่เมือง
อชามสฟอร์ดนะคะ เมืองที่จอยอยู่เนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะว่าจอยได้อะไรมาบ้าง คืออยากจะโชว์ให้ดูเพื่อเป็นไอเดียสำหรับคนที่แบบแถวบ้าน ไม่ค่อยมี Goodwill เพราะว่ามีแฟนคลับเนาะถามจอยมาหลายคนบอกว่าเมืองที่เขาอยู่ไม่ค่อยมี Goodwill ราคาดีเหมือนที่จอยอยู่เลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ไปหาตามร้านอื่นที่ไม่ใช่ร้านมือสอง หรือไม่นะคะสั่งทางออนไลน์ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงกลางปีเนี่ย ตามแบรนด์ยี่ห้อต่างๆ เขาจะเริ่มลดราคาแบบลด 70-80%อะไรเงี้ย ลองเช็คเข้าไปดูออนไลน์เขาว่ารุ่นไหนเราสามารถซื้อแล้วเอามาทำกำไรได้นะคะ โดยที่เราอยู่บ้านอะเราแค่เปิดคอมหรือดูในโทรศัพท์ เราก็สามารถซื้อของมาขายได้เหมือนกันเนาะอ่ะโอเค เรามาเริ่มดูเลยดีกว่า ว่าได้อะไรมา รุ่นนี้ตอนได้มา 2 ตัวนะคะ อันนี้คือ Rose and Olive นะคะ ลดราคาเหลือ 10 เหรียญ ซื้อมาเพราะว่าชอบน่ารัก ชอบวันนี้เป็นลายสตรอเบอรี่กับเชอรี่นะคะ นี่ค่ะ จอยได้มา 2 ตัวนะคะ รุ่นนี้เหมือนกัน ต่อมา อันนี้โชคดีมากเลย อันนี้คือ Johnny Was นะคะ ให้ลองอ่านนะ Johnny Was เขามีป้ายหลายรูปแบบนะคะ ลดเหลือ 34 เหรียญจาก 80 เหรียญ ราคาป้ายอยู่ที่ 228 เหรียญ แบรนด์เนี้ยคนจะรู้จักสไตล์ที่เป็น boho boho ก็คือสไตล์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วอันนี้คือปักหมดเลยนะคะเขาคนจะรู้จักเขาแบรนด์เนี้ยก็คือเสื้อผ้างานปักและอันเนี้ยเป็นทรงคาร์ดิแกนนั่นเอง คาร์ดิแกนก็คือเสื้อคลุมเหมาะที่แบบจะใส่ช่วงซัมเมอร์ที่จะมาถึงอันนี้คือดีมากได้ราคาดีมากเดี๋ยวขอแยกก่อนเพราะเดี๋ยวอันนี้ก็จะต้องเริ่มลงขาย 1 ตัว 2 ตัวได้มา 2 ตัวแต่ว่าราคาไม่เท่ากัน จอยได้มาจาก 2 ร้านนะคะ ได้มาจาก TJ'maxx 13 เหรียญ แล้วก็ได้มาร้านนี้ได้มา 10 เหรียญ Marshalls 10 เหรียญค่ะ คืองงกับตัวเองคือเราช้อปปิ้งเยอะไง พอเราผ่านไปร้านแรกเหมือนรู้ว่าเราซื้อมา แต่ไม่รู้ซื้อมาเท่าไหร่ แล้วไปเจออีกร้านหนึ่ง13 เหรียญ มันเป็นตัวใหญ่ไง เป็นตัวใหญ่ก็โอเค ไม่เป็นไร ซื้อเพราะว่าจอยเคยขายสไตล์นี้ได้ แต่ตอนนั้นน่ะจอยซื้อมาจากร้าน Goodwill เนาะ Goodwill 5เหรียญ49 แต่อันเนี้ยเราลงทุนมากกว่า แต่ว่าเรามีของขายนะคะ จอยคิดอย่างนี้เนาะ แล้วเนี้ยเหมาะที่จะใส่ช่วงปีหน้าวันวาเลนไทน์นะคะ คือซื้อเก็บมาก่อน ชอบทรงจะเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์อย่างนี้ เป็นผ้า knit ไหมพรม แล้วตรงผ้าเนี้ยเขาทำเป็นเหมือนผ้าพันคอ สามารถถอดออกได้เพราะว่าเขามีกระดุม แบรนด์ก็คือ Cynthia Rowley อันนี้นะคะ ได้มา2ตัว ถ้าไปช้อปปิ้งอีก เจออีกก็ซื้ออีก เพราะเดี๋ยววันนี้จะไปช้อปปิ้งไง คือไม่ค่อยอยากจะซื้ออะไรเยอะแยะ เพราะจอยมองว่าเดี๋ยวช่วงกลางปีอ่ะเขาจะเริ่มเซลล์ แต่จอยจำได้เมื่อปีที่แล้วพวกสินค้าที่เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์อะค่ะ ช่วงเดือน5นะคะ ช่วงเดือน 5 เขาจะเริ่มลดราคา แต่ที่จอยเคยเจอก็ประมาณ 10 เหรียญ 10 กว่าเหรียญ แต่พอมาถึงช่วงกลางปีที่เขาลดราคาประมาณเดือน 7 เดือน 8 พวกเสื้อผ้าพวกนี้จอยจะไม่เจอแล้วนะคะ จะไม่เจอแล้วก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าซัมเมอร์ที่เขาเอามาลดเนาะ จอยก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ถ้าจอยไปเจอราคาอยู่ประมาณ 10 เหรียญหรือต่ำกว่าหรือมากกว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคิดว่าซื้อมาขายได้เราก็เลือกที่จะซื้อเอามานะคะ ต่อมาอันนี้นะ คือจอยอะ ช้อปปิ้งที่ลองไอแลนด์ที่นิวยอร์ก แต่ไม่ได้ทำคลิปให้ดู อยากจะทำคลิปมาก แต่มองซ้ายมองขวามีแต่ผู้สูงอายุอยู่รอบตัวทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วลองไอแลนด์เนี่ยจอยไปที่นั่นนะ มีTJ'maxx สาขาเดียว Marshals สาขาเดียว ร้านอยู่ติดกันเลยนะคะ แล้วถ้าจะไปสาขาอื่นอ่ะ คือมันต้องขับขึ้นไปทางนิวยอร์กอีกอะมันห่างประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วสาขาเนี้ย คือเป็นย่านคนมีเงิน จอยพูดงี้ ย่านเนี้ยเป็นย่านคนมีเงินนะคะ คือในร้านก็จะขายแบบ high end แบรนด์เนมอะไรเยอะแยะเลยเนาะ แล้วก็มาเจอสินค้าลดราคานะคะ อันนี้ 49 เหรียญจาก 130 เหลือ 49 เหรียญ จอยพูดกับสามีว่าถ้าเดินเข้าไปแล้วลดประมาณ 25 เหรียญนะ แม่ค้าจะกวาดเลยค่ะ จะกวาดเลยคือ 25 เหรียญมันหมายถึงเป็นป้ายเหลืองแล้วไง เอาละป้ายนี้ก็เอาแต่ว่าข้อเสียคือไซส์เล็กค่ะ ไซส์เล็กคือไซส์ 00 คือ 00 นี่เล็กสุดแล้ว ไม่มีอะไรเล็กกว่า 00 แล้วนะ เล็กสุดแล้วราคาจะอยู่ที่ 495 แต่จอยเห็นคนที่เขาแบบไซส์ใหญ่เขาขายกันแบบ100กว่าเหรียญอะไรเงี้ย แล้วจอยก็เคยขายสไตล์นี้ได้ก็โอเค 49 เหรียญก็เลือกซื้อมาเผื่อจะมีใครแบบว่าตัวเล็กบ้างนะคะ แต่ข้อเสียที่จอยซื้อที่นิวยอร์กลองไอแลนด์นะคะ เสีย tax local tax ตกใจเลยจ่ายเงินไปไม่แน่ใจ 200 หรือ 300 เหรียญร้านนั้น เสีย local tax ไป 10 กว่าเหรียญ คือตกใจเลยบอกสามี ไม่เคยเจอคือเราอยู่ในบอสตันเนี่ย คือเราไม่เสียไงพวกเสื้อผ้าเราไม่เสีย พอไปตรงนั้นเสีย tax ธรรมดาไม่พอเสีย local tax เพราะว่า Long Island มันเหมือนเป็นเกาะอีกต่างหากอะค่ะ มันก็เลยเสีย คือจะช้อปปิ้งต่อไม่กล้าเลย ไม่กล้าช้อปปิ้งต่อเลย เพราะว่าไม่อยากจะเสีย tax นั่นเองนะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อน บอกไปคลิปที่แล้วแล้วว่าจอยมี plan ว่าจะไปเที่ยวอีก ก็จะกลับไปที่ Long Island อีกเนี่ยแหละ ถ้าคราวนี้ไปนะคะ แล้วถ้าแบบไม่ค่อยมีใครอยู่ใกล้ๆตัวเหมือนคราวที่แล้วนะคะ จะถ่ายทำคลิปให้ดูนะคะว่า TJ'maxx กับ Marshals ที่นู่นน่ะเป็นยังไงบ้าง แล้วไปคราวนี้พวกสินค้าที่จอยเจอเนี่ย เขาจะลดราคาอีกหรือเปล่า ถ้าลดอีกก็ คิดว่าจะซื้อนะคะนะคิดว่าจะซื้ออ่ะต่อมาแบรนด์เดียวกันแต่ว่าคนละสีเมื่อกี้จะเป็นสีแบบสีม่วงอ่อนลาเวนเดอร์อันนี้ก็จะเป็นสีเข้มนะคะป้าย00เหมือนกัน ป้าย00เหมือนกันนะคะก็ราคาป้ายอยู่ที่475ลดแล้วเหลือ49เหรียญมีหลายตัวค่ะมีประมาณ5ตัวได้เอามาอย่างละ1พอเพราะว่ามันไซส์เล็กถ้าไซส์ใหญ่อะก็จะเลือกซื้อแต่พอมันไซส์เล็กแล้วก็ มันใช้เวลาขายนะคะมันใช้เวลาขายแล้วมันก็ลงทุนตกตัวหนึ่งประมาณ 1,600 เนาะ 1,600 1,700 ได้ราคาลงทุนก็ค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยเอามาอย่างละตัวพอนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปอีกนะเผื่อมันลดราคาลงอีกนะต่อมาอันนี้ อยู่ในโซนของผู้ชายคือจะไปเดินเข้าห้องน้ำไงไม่ได้ดูโซนผู้ชายเลยดูแต่ของผู้หญิงแล้วพอเพราะเดินเข้าไปมันไม่ค่อยลดราคาพอไม่ลดราคาแล้วไม่มีกระจิตกระใจมันไม่ถูกไง คือเป็นแม่ค้าก็อยากจะได้ของให้มันถูกที่สุดเพื่อที่เราจะได้กำไรเยอะนะแล้วอย่างที่บอกทางเดินไปห้องน้ำวางอยู่ตัวแรกเลยหยิบแทบไม่ทันเลยแค่เห็นป้ายแบบเด่นมาแต่ไกลหรือเพราะป้ายใหญ่มาก Hugo Hugo ก็คือ Hugo Boss อันนี้เป็นของผู้ชายราคา150ลดเหลือ39โอ้โหหยิบแทบไม่ทันเลยค่ะ39เหรียญแล้ว ราคาป้ายอยู่ที่495เนี่ยค่ะราคาป้ายมีป้ายอะไรเสร็จสับ495อันนี้เป็น blazer ของผู้ชายนะคะลายจะเป็นลายตารางแบบนี้ เนาะโอ้โหหยิบเลยจะขายเท่าไหร่ยังไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ100กว่าเหรียญนะคะ100กว่าเหรียญหรือประมาณแบบเกือบเกือบ200อ่ะต่อมาตัวนี้ ได้แต่แบรนด์นี้มาอ่ะ แบรนด์นี้นะคะตัวนี้ลดเหลือ49เหรียญจาก130เหรียญเป็นผ้าทวีตแล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าหนัง เนี่ยค่ะเป็นชุดเดรสนะคะ คือแบรนด์อันนี้คือจอยขายได้อยู่แล้วเนาะคือ เรารู้อยู่แล้วว่าเราขายได้อ่ะแบรนด์นี้มีอยู่2ตัวตัวนี้ราคาถูกอีกตัวหนึ่ง80เหรียญคืออยากจะหยิบแล้วเอาไปบอกแม่เอาไปบอกพนักงานบอกว่าทำไมราคาไม่เท่ากันนะคะแต่ก็โอเคเอามาตัวเดียวตัวนี้39ค่ะอีกตัวหนึ่ง80นี่ค่ะป้ายมาพร้อมป้ายราคาจะเป็นลายแบบเนี่ยค่ะลาย Animal Print นะคะเป็นชุดเดรสเรียบๆง่ายๆนะคะ ต่อมาอันนี้เคยขายแล้วปีที่แล้วขายไป49เหรียญแต่ตอนนั้นได้มาจากร้าน Goodwill นะคะอันนี้ไม่ได้จากร้าน Marshalls เขาลดเหลือ18เหรียญคือลงทุนเยอะกว่าแต่เรารู้ว่าเราเคยขายได้49เหรียญก็เลยเลือกซื้อมาคือ Jason Wu เนาะ เป็นลายแพรโทนสีน้ำตาลโทนนี้เราจะขายกันได้ช่วงหน้า Fall Season นะคะต่อมาอันนี้ อันนี้คือสงสัยพนักงานติดราคาผิด นะคะติดราคาผิด คืออันเนี้ยถ้าไปเจอเห็นป้ายอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่าเหมือนซื้อออนไลน์แล้วเอามาคืนในร้านเจ้าหน้าที่เขาจะติดป้ายเป็นแบบนี้เนาะ จาก17เหรียญลด10เหรียญคือเฮ้ย เห็นแบรนด์ฮะจริงเหรอ แบรนด์นี้10เหรียญนะคะ คือจอยเคยขาย blazer ของใหม่ประมาณ100กว่าเหรียญแต่อันเนี้ยจอยยังไม่ได้เช็คนะคะ แต่จอยว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 50ถึง80 เหรียญ เพราะว่าในเป็นของใหม่แล้วก็เป็นเนื้อผ้าผสมอัลพาค่าด้วยนะคะ อันนี้คือของผู้ชาย อันนี้คือดีมาก 10 เหรียญ เนาะโชคดีมากต่อมาตัวนี้ตัวเนี้ย ก่อนเดินทางไปเที่ยวอ่ะจอยเพิ่งไปMarshalls แล้วก็เพิ่งซื้อมานะ ราคาน่าจะเท่ากันอ่ะ 24 เหรียญแต่ของจอยที่ซื้อมาน่าจะไซส์ 26 และอันนี้ไปเจอไซส์ใหญ่ ไปเจอไซส์ใหญ่ไซส์ 31 นะคะ ราคา 24 เหรียญจอยตั้งราคาไว้น่าจะแบบ100เหรียญจอยเคยเห็นคนเขาขายไปประมาณ100เหรียญนะคะจอยก็เลยตั้งราคา100เหรียญเนี่ยค่ะ จะเป็น ทรงกางเกงทรงสีสนิมนะคะ แบรนด์ก็คือ Free People นั่นเอง โอเค จบหนึ่งถุง โอเค จบหนึ่งถุงเราจะมาอีกถุงหนึ่ง ตัวนี้จอยต้องใส่แยกไว้เพราะว่าด้วยที่มันเป็น metallic นะคะ ตัวนี้น่าจะเห็นในคลิปแหละ เป็นแบบ crop jacket ตัวนี้ได้มา 8 เหรียญค่ะ แบรนด์คือ Zara เป็น crop เนาะอันนี้ แล้วเจอกางเกง กางเกงมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่อ๋อป้ายหลุดอยู่นี่ 8 เหรียญเนาะ คือกางเกงมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์เล็กแบบไซส์ศูนย์เลยอะไรเงี้ย เลยไม่เอา เอาแต่ไซส์ใหญ่มาค่ะ เป็นแบบสี silver นะคะ ก็แบรนด์ Zara ได้มา 14 เหรียญ99 น่าจะมีอยู่ 2-3 ตัวอะไรเงี้ย แต่แบบเอามาตัวเดียว เพราะเหมือนในร้านจอยก็มีแบบแนวๆนี้แล้วยังขายไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่อยากซื้อเอามาดองเยอะ แต่เห็นว่าเห็นมันเป็นเนื้อผ้าลายสีสวยก็เลยเลือกซื้อมาเนาะ เดี๋ยวขอแยกก่อนนะอันนี้ โอเค เรามาเริ่มกันอีกหนึ่งถุง อันนี้คือแบรนด์ Zara นะคะ ส่วนมากเราจะได้แบรนด์ Zara ค่อนข้างเยอะที่ซื้อ เพราะว่าเขามีกลุ่มลูกค้าของเขาแบรนด์ Zara แล้วที่สำคัญนะ ลงทุนถูกมาก ลงทุนถูกมาก อันนี้ก็จะเป็นทรงเกาะอกนะคะ จะเป็นผ้าซาติน ราคาลดเหลือ 4 เหรียญ50 เซนต์ค่ะ 4 เหรียญ50 เซนต์ก็ประมาณแบบ 150 ประมาณ 150 บาทค่ะ ตัวนี้ส่วนมากอะเสื้อลายดอกเขาเริ่มลดราคาแล้วนะ อยากจะให้ลดเหลือตัวละแบบ อย่างน้อยสัก 8 เหรียญก็ได้ สัก 8 เหรียญ หรือแบบ 10 เหรียญแต่เป็นไซส์ใหญ่อะไรเงี้ย ก็เลยว่าอยากจะซื้อเก็บเอามาขาย เพราะว่า นะเก็บไว้ขายปีหน้าหรือปีนี้นะ ก็ส่วนมากเอามาขายก็แบบตัวละ25 ตัวละ29 คือได้กำไรไม่เยอะมาก แต่หมายถึงว่าอาศัยว่าขายเร็วแล้วก็ดึงลูกค้าให้เข้ามาในร้านของเราเนาะ อันนี้คือแบรนด์โจวาไซส์ S ค่ะ ลดเหลือ 8 เหรียญจาก 20 เหรียญ แต่ไปดูร้านอื่น 13 เหรียญค่ะ ไม่เอา 13 เหรียญยังไม่เอาเจอตัวนี้ 8 เหรียญ โอเคหยิบ โอเคหยิบนะ ต่อมาอันนี้เป็น off shoulder นะคะ ก็คือใส่มาก็จะเป็นประมาณนี้ ในร้านจอยน่าจะมีสีดำกับสีขาว แล้วก็ไปเจอเป็นสีน้ำตาลเลยเลือกมาแบรนด์ซาร่า4เหรียญ50 เซนต์ค่ะ4เหรียญ50 เซนต์คือถูกมาก ต่อมาเป็นทรงกางเกงนะ บอกแล้วเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์ประมาณสักเดือน 7 เดือน 8 เขาจะเริ่มลดราคาพวกเสื้อผ้าซัมเมอร์นะคะ จริงๆ ช่วงนี้ก็เริ่มลดแล้วนะ แต่เขาจะลดประมาณแบบ 10 เหรียญถึง 20 เหรียญแล้วแต่ยี่ห้อเนาะจอยได้อันนี้มา C&C ค่ะ C&C California เขาลดเหลือ 10 เหรียญจาก 20 เหรียญนะคะ เป็นโทนสีส้ม เหมาะเลยที่จะขายนะคะ ลองไปหาดูกันเนาะ ต่อมาอันนี้เป็นเซ็ต อันนี้ได้เป็นเซตนะคะ อันนี้คือ Rose and Olive รู้สึกจะ 18 เหรียญ เนี่ยค่ะ ก็ขาย 35 ลดเหลือ 18 เหรียญ ก็จะเป็นเซตเนาะ ก็จะได้เป็นเสื้อ crop นี่เสื้อ crop ประมาณนี้ อันนี้ไซส์ S แต่ค่อนข้างตัวใหญ่ แล้วก็ได้กางเกงค่ะ กางเกงเป็นเอวยางยืดนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายเลมอนผลไม้ แล้วก็ให้ดูตรงนี้ตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งก็เป็นเลมอนด้วย น่ารักดี ได้มาเซตเดียว ต่อมา อันนี้จะเป็นทรงคล้องคอนะคะ เป็นทรงคล้องคอและผูกหลังแบรนด์ซาร่าลดเหลือ4เหรียญ50 เซนต์4เหรียญ50 เซนต์ต่อมาอันนี้คือหมวก หมวกจอยเห็นเขาขายประมาณ 35 เหรียญเนาะในทั้งeBay แล้วก็ Poshmark ก็เลยลองเลือกซื้อมาเพราะว่ามันเป็นสไตล์โครเชต์เป็น bucket โอ้โห นี่ขนาดแบบว่า นี่ประมาณนี้ bucket จอยได้มา2สี ซื้อราคามาที่ 12เหรียญ99 นะคะ ได้มา2สี House of Harrow แยกไว้เดี๋ยวจะต้องทำงาน ต่อมา อันนี้ค่ะ เกาะอกบอกตัวเองว่าแนวแนวเกาะอกจะหยุดซื้อ เพราะว่าในร้านมีค่อนข้างหลายแบบแล้วนะคะ แต่ว่าเจอลดราคานะคะเจอลดราคาก็เลยเอามาลดเหลือ 6 เหรียญนะคะเกาะอกแนวแนวนี้ก็ขายประมาณ 40 เหรียญเนาะ ต่อมาอันนี้เห็นลดรีบหยิบไม่ทันเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ made in Italy นะคะ แบรนด์ก็ไม่รู้จักหรอก made in Italy ก็เลยเริ่มหยิบมานะคะ เป็นผ้าลินิน 100%ราคาอยู่แค่ 8 เหรียญ
ราคาอยู่แค่ 8 เหรียญเองนะคะ ลงไปดูเนาะขายได้เหมือนกัน อันนี้ดี อันนี้ดีมาก ตกใจ เจอป้ายราคาตกใจรู้สึกราคาที่เขาขายกันน่าจะแบบ 80 เหรียญหรือ 100 เหรียญนะ จอยเจอนี่ หยิบเลยอะจากราคา 70 เหรียญนะ ลดเหลือ 16 10 70 ลดเหลือ 16 โอ้โห หยิบเลย แล้วเป็นแบรนด์คือ Lilly Pulitzer ค่ะ เป็นทรงจัมสูท มีผ้าเข็มขัดนะคะ ทรงจัมสูทกางเกงขายาว อันนี้คือ ดีมากตะเวนช้อปปิ้งหลาย ๆ ที่เนาะเพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าเราจะไปเจออะไร ต่อมานี้ค่ะ อันนี้คือแบรนด์ Zara จอยได้มาทั้งหมดน่าจะ4 4 5 ตัวคือไปเลาะนอกเมือง เจอเยอะมาก เจอเยอะ เจอเยอะจนแบบไม่หยิบอะเออ เจอเยอะจนแบบไม่หยิบแล้วมันเยอะมากเลย แล้วเจอแต่สีดำ ถ้าเจอเป็นสียีนนะคะจอยเหมาหมดเลย เพราะว่าเราขายได้เราตั้งราคาอยู่ 49 ลูกค้าก็จะอยู่ประมาณ 40-49 ที่ซื้อนะคะ แต่พอมาเป็นสีดำอะก่อนที่เราจะเดินทางไปอะจอยเคยได้มาแล้ว แล้วก็เอ๊ะมันไม่มีใครสนใจเลย ไม่มีใครสนใจเลยก็เอ๊ะ ไม่ค่อยอยากจะซื้อมาเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เนี่ยแหละได้มาน่าจะ4ตัวหรือ 5 ตัวนะคะ อย่างที่บอกก็เลือกให้เป็นThe Marine นะคะ อันนี้ เป็นโทนสีดำราคา 14 เหรียญ 99 นะคะ ที่จอยได้มาเนาะก็คืออันนี้หมายถึงมันก็มีขายไปบ้างแล้วแหละนะ แต่ก็ถ้าสีดำอีกก็ไม่เอาแล้วเอาสีอื่นบ้าง ต่อมาอันนี้ราคา 14 เหรียญ 99 นะคะ เป็นรุ่น Crop Flare นะคะ นี่เป็น สีแดง เป็นสไตล์ผ้ายีน ต่อมาอันนี้คืออะไรใกล้แล้วค่ะ ใกล้หมดละ ต่อมาแบรนด์นี้Jane Delancey Jane Delancey นะคะ ได้มา 10 เหรียญค่ะ ไซส์ใหญ่ด้วย แต่เพิ่งเห็นมีตำหนิเป็นรู เป็นรูน่าจะแบบ โดนแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวเซ็นเซอร์ นี่ค่ะ เป็นผ้า chambray ลายหัวใจ ต่อมาอันนี้ อันนี้ก็Jane and Delancey ได้มา 10 เหรียญค่ะ ก็เป็นแจ็คเก็ตก็คือเชิ้ตกับแจ็คเก็ตผสมรวมกันเนาะมันเขาก็จะเรียกกันว่าแจ็คเก็ตนะคะ ต่อมาเจออันนี้ อันนี้ก็แบบ CC เป็น Snowflake นะคะ ขายช่วงหน้า Winter ซื้อมาก่อนเลย 10 เหรียญ จอยขายประมาณ 40 เหรียญนะคะ ต่อมากระโปรง กระโปรง Zara เป็นผ้าลีนินเจอตัวเดียว ได้มา 9 เหรียญ 99 บอกแล้วว่าซื้อแบรนด์ Zara ลงทุนเนี่ยมันลงทุนถูกเนาะลงทุนแบบไม่แพงมาก แล้วก็ขายได้ด้วย ต่อมาอันนี้ อันนี้ Rose and Olive ค่ะ เป็นลาย polka dot เป็นลาย polka dot ได้มา 10 เหรียญ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ แขนอยู่นี่ เนี่ยค่ะ ตรงแขนก็จะเป็น polka dot ลายเล็กใช่ไหมคะ แล้วตรงช่วงตัวเสื้อก็เป็นลายใหญ่ ต่อมานี้ตัวสุดท้าย อันนี้ไซส์เล็ก ไซส์เล็กก็เอามาจริงๆอ่ะ สมควรต้องขายไซส์ใหญ่จะขายง่ายกว่า แต่ชอบลาย ไซส์คือไซส์ใหญ่เขายังไม่ลดไง ไซส์เล็กเขาลดก็เลยเลือกซื้อมาเนี่ยค่ะ เป็นลายแบบ mix น่ารักมาก 10 เหรียญค่ะ ได้มา 10 เหรียญ ขายประมาณ 29 เหรียญนะคะ ที่จอยขายเนาะ อันนี้ก็คือสินค้าทั้งหมด ที่จากการตะเวนของจอยจอยโอ้ยแวะกี่ร้านนะ ก็หลายร้านนะ 5 ถึง 6 ร้านอะกว่าจะเห็นแบบสินค้าที่ได้ตรงนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละมาจากการไปเที่ยวด้วยก็แวะช้อปปิ้งด้วย คือจอยโชคดีหน่อยว่าสามีจอยเนี่ยสนับสนุนในการทำงานนะคะ แล้วเขาก็ดีมากเลย เขาก็ขับรถพาจอย จอยก็ไปช้อปปิ้งแบบที่หนึ่งแบบชั่วโมงชั่วโมงกว่า เขาก็นั่งรอในรถเป็นสามีที่อันประเสริฐมากเลยนะคะ สนับสนุนจอยเต็มที่เลยในการทำงานเนาะ ก็จอยมองว่าคู่ชีวิตเนาะมันก็มีผลต่อการทำงานของเราด้วยนะคะ โอเค ยังไงก็จบแล้วคลิปนี้ยังมีคลิปช้อปปิ้งให้ดูอีกนะ ยังไม่จบนะคะ ติดตามเอาไว้ยังมีอีกหลายคลิปเลยนะคะ เพราะว่าจอยช้อปปิ้งเยอะมากจริงๆเนาะ โอเค ยังไงคลิปนี้ไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ